วันนี้ก็มารีวิวอวตารมาใหม่นะครับ อันนี้ก็
損害は許さん。
เป็น รีวายนะครับ กับเอเลนเยเกอร์จากเรื่อง
俺は巨人を一匹残らず駆逐して
Attack on Titan นะครับ แล้วก็มีสีโค้ดด้วยนะเดี๋ยวให้ดู
作戦の本質。
ตัว สวิเบตก่อนนะครับ เป็นรีวายนะ โอเคก็มีอังกฤษกับไม่มีเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่มีนะครับ อย่างเท่นะครับ เดี๋ยวให้ดู skill ในเกม อันนี้ดูแบบว่า รอบๆก่อนเบื้องต้น นี่เป็นสวิเบตต่อมา เอเลน
What can I
เป็นเลวานอร์ทำไมเป็นเลวานอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันมันแปลว่ามันก็แปลงร่างไม่ได้ดีเป็นไททันอะไรเงี้ยแปลงร่างได้น่าจะเป็นแบบ โซโลมอนอะไรประมาณนี้มั้งเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงระหว่างมันโหลดเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็น mod ก็คือมันไปเป็นจากตัวเกมนะครับ ถามว่าเป็น mod กับอยู่ในตัวเกมเลยต่างกันยังไง ก็คือเป็น mod เนี่ยจะเห็นแค่คอมเราคอมคนอื่นนะไม่เห็นเหมือนเรา แต่ถ้ามันเป็นในตัวเกมแบบนี้ก็คือคอมคนอื่นก็จะเห็นเหมือนเรานะครับแค่นั้นแหละ ส่วนตัว อวตารเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นของ Official เพราะว่าเกมหลักมันปิดไปแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนทำกันเอง แล้วก็เอามาลงนะฮะก็คือ เกมนี้มันไม่มีการซื้อขายอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่เป็นไรนะครับจะ ประมาณนี้เขาก็เลยอาจจะไม่ว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้มีรายได้อะไรนะฮะไม่ได้ ตัวที่เราเปิดนะตอนนี้นะครับ โอเค ก็ราคาเนี่ย 1,500 นะสำหรับตัวเลวานอร์ซีเวียเท่าไหร่นะ
See you again soon.
3,000 ป่ะ
What can I do for you?
อ๋อเท่ากัน 1,500 นะครับ
手を汚す覚悟の方はどうだ。
ก็คือเหรียญเนี่ยไม่สามารถเติมได้เราต้องเล่นเองนะครับ โดยการเล่นตาหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณ 30-40 เหรียญได้มั้ง ก็สะสมไปนะฮะ10 ตา 10 ตา 300 100 ตา 3,000 ประมาณ50 เกมนะฮะ ถึงจะแบบได้ตัวหนึ่งก็เลือกดีๆว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวในเกมนะครับ เนี่ยมาดูครับในตัวเกมครับ นี่โคตรเท่นะทำดีเลยอ่ะ ก็เหมือนในอนิเมะนะครับไอรีวายมันตัวเตี้ยไอเรวานอร์เห็นไหมเอเลนเนี่ยสูงกว่าด้วยนะครับ โอเคมาดูที่
手を汚す覚悟の方はどうだ。
ตัวของ ไอ รีวายก่อนนะฮะสวิเบส skill หนึ่ง ปั่นนะครับ ปั่น ปั่น ปั่นประมาณนี้ ก็เท่อยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวปั่นอีกทีครับ เอา auto refresh ดีกว่า
獣の巨人は俺が仕留める。
ปั่นปั่น ปั่น <laughs> สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ โอเคต่อมา skill 2ครับ กดแล้วจะมีออร่าแบบนี้นะครับ ตีลองตีดูไม่มีอะไร มันจะเป็นแบบถ้าโดนตีมันจะมี counter attack ดาวกระจายนะ skill 3ก็ passive นะครับ ต่อมา ulti
俺が仕留める。
ฟึบฟึบฟึบ ulti สับ ก็ประมาณนี้
お前らの仕事は何だ。
ก็คือตัวของซีเบนเนี่ยไอ effect skill มันไม่มีอะไร มันมีแค่ปั่นกับ
どこに行く。
ulti สับนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อมามาดูในตัวของตัวเรมนอร์นะครับ หรือว่าเอเลนนะ skill หนึ่ง ป๊าบเอ้ยเป็นปลาปีกไปนะครับเดี๋ยว
俺は自由を取り返すためなら
ดูไกลๆกดแล้วลงไปตันนะครับนี่ปลาปีก
力が湧いてくるんだ。
ปลาปีกให้ดูปีกอีกทีหนึ่งนะครับ แบบ slow motion ดีกว่าดูปีกแบบ slow motion ตัวไปแล้วเลบานอนน่าจะมีเอฟเฟกต์เยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบปลาแบบไกลๆดู slow ครับดู slow แล้วก็ปลาไกลๆครับนี่ฮะเป็นปีกสีดำกับสีขาวมั้ง เห็นไหม เฮ้ยเท่นะ แล้วก็มันจะมีถืออาวุธอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ กดอีกทีเพื่อลงไปนะฮะต่อมา skill 2ฟึบ skill 2ก็ชูอาวุธขึ้นนะครับแล้วก็ตีปั๊บก็มีสายฟ้า
手を汚す覚悟の方はどうだ？
สายฟ้าแบบ นี่สายฟ้าสีส้มๆนะครับโอเคก็เท่ดีเหมือนกันส่วน3 4ก็ passive ไม่มีอะไรครับมีแค่ปา skill 1กับ skill 2ที่เหลือก็เป็น passive เอ้ยมันแปลงร่างด้วยทุกคนไอ้เหี้ยโคตรเท่ โอ้พอมีชาร์จเต็มแล้วมันแปลงร่างเหรอวะ เอ้ย ไม่คิดว่าตัว ไอเอเลนมันจะแปลงร่างได้นะเพราะเรวานอร์แปลงร่างไม่ได้นะครับเนี่ย
向こうにいる敵全部殺せば俺たち自由になれるのか。
พอชาร์จเกินเท่าไหร่เนี่ยมันจะแปลงร่างอ่ะทุกคนดูดิ ตีไป70 80 90 110ชาร์จเต็มหรออุ้ย
俺は自由を取り返すためなら
พอชาร์จ 130กว่าแปลงร่างเป็นไททัน
力が湧いてくるんだ。
โอ้ยเท่นะ โอ้ส่วนตัวถ้าแบบว่าเหรียญมีจำกัดจริงๆเลือกตัวไหนดีผมว่าเลวานอร์นะฮะเชียร์เลวานอร์ว่าซีเวตไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่โอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเอฟเฟกต์กับฟ้าลองไปออกดูนะครับเลวานอร์มันก็ใช้ไม่ได้มั้ง
俺たちの無様にこの到達点にたどり着いた。あんな悲しいことは起こさせない。
ซีเวต น่าจะลองดูว่ามีอะไรหรือเปล่าครับไม่มีอะไร มาดูของซีเบตนะฮะ ป๊าบอุ้ยดาบเรืองแสงมาซีเบต ในส่วนของรีวาย
作戦立案は俺の担当じゃない。
ก็คือดาบจะเรืองแสงส
俺が仕留める。
ีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้
約束しよう。
เลวานอร์ดีกว่านะครับลงความเห็นเลย
俺は必ず
ถ้าเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็เลวานอร์ถ้าชอบก็จัดไปทั้งสองนะครับแต่ว่าก็เหรียญเติมไม่ได้ครับเล่นต้องใช้ความพยายามเอาโอเคฮะคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม
巨人を絶滅させる。